วันนี้เดินทางเข้าเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ อ๋อช่องอะไรครับ
Listen and Go
Listen and Go
โอ้โห ชื่อเรียกยากด้วย
ผมก็เนี่ย มันก็จะวุ่นๆหน่อยป้า
ครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับ ทักทายพูดคุยกับนักท่องเที่ยวขาลุยเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ไปยังที่พักที่เราจองไว้นะครับ หลังนี้ก็เป็นกระท่อมที่พักของผมนะครับ คืนนี้ก็นอนที่นี่นะครับ
ท่านละ700อาหารเช้าเย็น2มื้อนะครับ
นี่ก็เป็นวิวนาขั้นบันไดหน้ากระท่อมที่พักของเรานะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราไม่ต้องลุกเดินไปไหน นั่งดูที่บนกระท่อมนี่แหละครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ตุลาคม ข้าวในนาก็เริ่มสุกเป็นสีทองเหลืองอร่ามมีบางแปลงก็เกี่ยวข้าวตากข้าวกันแล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะมาชมนาขั้นบันไดที่บ้านป่าบงเปียงแห่งนี้ ก็จะอยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม จนถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับ ในช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นหน้าโลของที่นี่นะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวหมดแล้ว นาขั้นบันไดก็จะไม่สวยนะครับ กระท่อมที่เราเห็นเรียงรายอยู่ที่นาขั้นบันได อันนี้ก็คือโฮมสเตย์ที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่หมู่บ้านป่าบงเปียงนี่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็จะมีโซลาร์เซลล์ที่ให้แสงสว่าง มาพักค้างคืนที่นี่ต้องพก power bank มาด้วยนะครับ นาข้าวที่กระท่อมของเรารวงข้าวก็กำลังสุกเหลืองอร่าม ก็คงจะได้เวลาเกี่ยวภายในวันสองวันนี้ครับ
ก็เป็นเวลายามเย็นที่บ้านป่าบงเปียงนะครับ ผมก็อยู่ที่กระท่อมริมนา กระท่อมสิรินธรครับ
ส่วนอีกหลังหนึ่งก็จะเป็นกระท่อมน้องโซดา กระท่อมสองหลังนี้ก็อยู่ติดกันเป็นพี่น้องกันนะครับ กระท่อมหลังที่ผมพักอยู่ก็มีด้วยกัน2ห้อง นอนด้วย4คน แต่คืนนี้มีผมคนเดียวนะครับ ส่วนกระท่อมของน้องโซดาคืนนี้ก็มีแขกอยู่2คน ตะวันใกล้ตกดินแล้ว แต่เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าไปเลี้ยงควายอยู่นะครับกำลังเอาควายเข้าคอก เราก็จะทานกล้วยรองท้องไปก่อนสักพักหนึ่งอาหารเย็นก็คงจะมาถึงนะครับ
กล้วยครับ ค่ำแล้วครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ
ที่นี่ก็เป็นดอยสูงนะครับ แม้พระอาทิตย์จะตกดินไปแล้ว แต่ก็ยังมีแสงสว่าง เจ้าของโฮมสเตย์ก็นำอาหารค่ำมาเสิร์ฟแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มีต้มยำปลา ฟักทองผัดไข่ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะครับ
ผัดฟักทองครับ ผัดฟักทอง อันนี้ต้มยำปลาครับ แล้วก็มีแคบหมูครับ กินกับน้ำพริกหนุ่มนะครับ
สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ขอนอนหลับฝันใต้มวลหมู่ดาว แล้วพบกันตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนผมก็หลับสบายตั้งแต่ยังไม่3 ทุ่ม มาตื่นอีกทีก็เกือบจะ6 โมงแล้วครับ ก็ยังหนาวอยู่นะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย ก็ขอนอนเล่นอยู่ที่หน้าระเบียงกระท่อมอีกสักหน่อยนะครับ
หนาวนะครับ เช้านี้หมอกไม่เยอะนะฮะ แต่ก็พอมี
ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจากเชียงใหม่ ขึ้นมายังบ้านป่าบงเปียง ก็ขอเก็บบรรยากาศให้คุ้มกับความเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะครับ ก็ก่อไฟต้มกาแฟกินกันดีกว่าครับ
ในสมัยที่ผมยังหนุ่มๆ ตามป่าตามเขาแบบนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันของผมเลยครับ ตอนนั้นสุขภาพยังแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่เคยกลัวอะไรนะฮะ แพ็คเป้แบกเป้ ไปได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ภาคตะวันออกดนดันมาจนถึงภาคเหนือ ออกไปลาว เข้าไปเวียดนาม ออกไปจีน แล้ววันหนึ่งผมก็ได้ซื้อที่แปลงหนึ่ง ที่ผมชอบอากาศมากที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา และผมก็ปลูกกระท่อมอยู่ที่นั่น ผมก็อยู่ในสวนอะโวคาโดที่อำเภอกัลยาได้ประมาณ 5 ปี วันหนึ่ง เมื่อตอนนั้นผมก็อายุ 60 แล้ว อยู่ที่อำเภอกัลยา ผมก็ป่วย เจ็บป่วยอยู่ในป่าคนเดียว <laughs> ไม่มีคนดูแลนะครับ ไปหาหมอก็ไปไม่ได้ พออาการทุเลาลงก็ยังชั่วในบางช่วงเวลา ก็พยายามลากสังขารตัวเอง ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งอยู่ไกลออกไป พอเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ได้ลงจากดอยได้ ผมก็ขายที่แปลงนั้นขายกระท่อมหลังนั้น แล้วก็กลับมาอยู่ในเมืองที่เชียงใหม่เหมือนเดิม
ก็ขอฝากถึงคนหนุ่มสาวที่เผอิญเข้ามาดูคลิปนี้ ในวันที่น้องๆยังสุขภาพดีมีเรี่ยวแรง ก็ขอให้ขยันทำมาหากินสร้างหลักปักฐานให้ได้ก่อนที่อายุจะถึง 60 นะครับสำหรับคำพูดหรูๆเท่ๆบางอย่าง มันก็ไม่เป็นความจริงหรอกครับ เช่น อยู่อย่างนักแสวงหาไม่ได้อยู่อย่างนักสะสม ก็อย่าสนุกสนานเพลิดเพลินกับชีวิต จนลืมสะสมเงินทองเก็บไปรักษาตัวยามแก่ชราบ้างนะครับ
ในหุบเขาเรามีเพื่อนร่วมใจ พลิกพื้นดินนาลัยข้าวปลาอาหารพอกิน อยู่อย่างเจียมตัวไม่เมามัวหนี้สินแมลงแย่งผักเรากิน นกบินไปกินแมลง
ชีวิตของชายชราผู้ยากจนยามแก่เฒ่าก็จะคล้ายกับในเพลงนี่แหละครับ
ยามท้องหิวทิวทัศน์อาจช่วยได้นะครับ เช้ามาก็ต้องทานอาหารต้องดื่มกาแฟ ผู้สูงวัยอย่างเราก็ดื่มได้แค่กาแฟดำนะครับ คนในเมืองตื่นเต้นเมื่อได้ขึ้นดอยเข้าป่า คนบนดอย คนป่าดีใจเมื่อได้เข้าเมืองนะครับ มนุษย์ย่อมแสวงหาสิ่งที่ขาด ความสุขในยามเช้าครับ
อาหารเช้าของเราก็มาแล้วครับ เป็นข้าวต้มหมู แล้วก็มีไข่ต้ม มีขนมสำหรับทานกับกาแฟนะครับ
แต่อันนี้เอามาเองครับ อันนี้เอามาเองจากบ้านนะครับ
กล้วยเล็บมือนางผมก็เอามาเองจากสวนหลังบ้านที่เชียงใหม่นะครับ
ไข่ต้มครับ ไข่ต้มอาหารของผู้สูงวัยครับ
อาหารเช้าแบบง่ายๆในบรรยากาศที่งดงาม ก็ทำให้อาหารมื้อนี้อร่อยมากครับสำหรับเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ 26 ตุลาคม ก็คงจะเป็นวันท้ายๆของฤดูการท่องเที่ยวที่บ้านป่าบงเปียงแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการมาเที่ยวยังหมู่บ้านป่าบงเปียงแห่งนี้ ก็ต้องรอฤดูกาลใหม่ในปีหน้า ประมาณสิงหากันยาตุลานะครับ ถ้าในหน้าหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไป ก็จะเป็น low season ของที่นี่ครับ นาแปลงนี้เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่า รออีกสักประมาณ 2 วันก็จะเกี่ยวแล้วครับ ที่บ้านป่าบงเปียงนี่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าไม่มีไฟฟ้ามาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมพก power bank มาด้วยนะครับ เดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัย ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ